สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Special Talk นะคะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมี วันนี้นะคะสำหรับประเด็นในวันนี้เลย เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามนโยบายการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนประเด็นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นการประเมินผลการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับท่านนายกสภามหาวิทยาลัยค่ะ ท่านดร.สุเมธแย้มนุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามนะคะ การประเมินผลการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยคืออะไรคะ
เราคุยกันมา 3-4 ครั้ง
ค่ะ
แรกๆเนี่ย ผมได้นำเสนอ ให้ทุกท่านทราบว่าในมหาวิทยาลัยของเรา ธัญบุรีเนี่ย สภามหาวิทยาลัย ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยทำแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี
ค่ะ
แผนนี้เป็นแผนที่จะกำกับการทำงานของมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ท่านอธิการประเสริฐเข้ามาดำรงตำแหน่ง
ค่ะ
ไปอีก 4 ปี แล้วเราก็ตกลงกันว่าเมื่อถึงปีเนี่ยเราก็จะประเมิน
อืมค่ะ
ครบปีพอดี
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรามีการประชุมสภามหาวิทยาลัย ทาง คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลแผนก็ได้รายงาน ผลการดำเนินงานของแผนยุทธศาสตร์
ค่ะ
ในแผนยุทธศาสตร์ฉบับนี้เนี่ย สภาให้ความสำคัญมาก ความสำเร็จของมหาวิทยาลัยจะอยู่ที่ความสำเร็จในการปฏิบัติตามแผน
อืมค่ะ
เราก็ได้ฟังท่าน ประธานคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลรายงาน ผมจะขอนำเสนอเฉพาะส่วนสำคัญสำคัญ
ค่ะ
เพื่อให้ท่านที่สนใจได้รับทราบ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ยุทธศาสตร์ที่ท่านที่การกำหนดและเราเห็นร่วมกันนั้น
ค่ะ
มีอยู่ 4 ด้าน ด้านที่1เนี่ยเป็นการมุ่งที่จะ สร้างบัณฑิตของเราเนี่ยให้เป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ
ค่ะ
ซึ่งในกระบวนการนั้นก็มีการเตรียมตัวเรื่องหลักสูตร เตรียมตัวเรื่องกระบวนการที่จะฝึกที่จะปฏิบัติ นำนักศึกษาไปสู่โลกของการทำงานจริง
ค่ะ
ซึ่งก็มีหลายประเด็น ประเด็นสำคัญจะอยู่ที่การพัฒนา โมเดลหรือรูปแบบการผลิตบัณฑิต ให้เป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ
มืออาชีพค่ะ
ในแต่ละสาขาวิชา
อืมค่ะ
ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกัน ส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการ ส่งเสริมงานวิจัย และการสร้างนวัตกรรม
ค่ะ
โดยนักศึกษาก็ดีโดยคณาจารย์ก็ดี เราก็พยายามจะส่งเสริม งานวิจัยจัดตั้งกองทุนวิจัย หรือกระบวนการอาจารย์ใหม่ๆที่เข้ามาทำงานกับเราเนี่ย
ค่ะ
ยังมีประสบการณ์ด้านการวิจัยน้อย เราก็จัดสรรทุน
อืม
อาจารย์รุ่นใหม่เข้าไปเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ก็มีหลายมาตรการที่ท่านได้การเสนอ ส่วนที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างความเป็น นานาชาติ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า internationalization
ค่ะ
ความเป็นนานาชาติก็คือเราต้องการจะยกระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย ของเรา ให้สามารถเทียบเคียง กับมหาวิทยาลัยในกลุ่ม ที่ดีที่เหมาะที่สอดคล้องกับ ปรัชญาการดำเนินงานของเราที่มีอยู่ทั่วโลก
ค่ะ
ดังนั้นเรื่อง internationalization นั้นเราจะมองไปที่ทักษะของนักศึกษา ทักษะของครูบาอาจารย์ทางด้านภาษาทางด้านพหุวัฒนธรรม รวมไปถึงความเชื่อมโยงกับ บรรดา มิตรสหายที่จัดการเรียนการสอน ในระดับปริญญาและมุ่งจะผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติร่วมกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ประการสุดท้ายคือเรื่องของการ พัฒนาภาษาอังกฤษเราเรียก Modern Management คือการพัฒนาระบบบริหารจัดการของเราให้ทันสมัย
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีมาตรการตั้งแต่การปรับโครงสร้างการชักจูงให้ครูบาอาจารย์ ได้พัฒนาตัวเองเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการให้มากขึ้น
ค่ะ
นั่นเป็นกระบวนการที่เราตกลงกันไว้ คณะกรรมการประเมินผลก็ต้องลงไปดูว่าไอ้สิ่งที่ได้พูดกับสภานั้นเนี่ย ได้ดำเนินการไปมากน้อยเพียงใด
ค่ะ
เขาก็มีตัวชี้วัด จากตัวชี้วัดเหล่านั้นเนี่ยก็แปลงมาเป็นคะแนน เขาตามตั้งแต่ 6 เดือนแรก
ค่ะ
9 เดือนแรก
ค่ะ
จนถึง 12 เดือนก็คือ 1 ปี
จนถึง 1 ปีค่ะ
มารายงานให้สภาทราบ ก็เป็นที่น่าดีใจนะ ผมขออนุญาตดูเอกสารนิดนึง
ค่ะ
ทางด้าน การผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติมืออาชีพเนี่ย คณะกรรมการประเมินและให้คะแนนที่ 3.83 คะแนน
อืมค่ะ
จากคะแนนเต็ม 5 คะแนน
น่าพอใจไหมคะ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ในกลุ่มนี้ก็ยังมีปัญหาที่จะต้อง พูดจากันต่อ เดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังนะ ยุทธศาสตร์ที่ 2 เรื่องวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็น ยุทธศาสตร์ที่ได้รับผลการประเมินสูงสุด
อืมค่ะ
ในช่วง 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือนจนถึง 12 เดือน ล่าสุดนั้นได้คะแนนที่
อืมได้เยอะมากเลยนะคะสูงมาก
4.92เกิดจากคะแนนเต็ม 5 กลับมาทางด้านความเป็นนานาชาติ
ค่ะ
internationalization
ค่ะ
คะแนนก็ไม่แพ้กัน มีพัฒนาการตั้งแต่ 6 เดือน 9 เดือนจนถึงสุดท้าย 12 เดือนเนี่ย คะแนนอยู่ที่
อืม
ก็เรียกว่าได้ทำอะไรไปเยอะทีเดียว สุดท้ายคือเรื่อง Modern Management การบริหารจัดการ คะแนนสูงสุดสุดท้าย 12 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 3.95 มันจะเห็นว่าเรื่องวิจัยและนวัตกรรมกับเรื่องของการสร้างสถาบันของเราให้มีความเป็นนานาชาติเนี่ยได้คะแนนเกือบเต็มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นไปตาม roadmap หรือเป้าหมายที่ท่านอธิการเสนอต่อสภา
ค่ะ
ก็ยังมีปัญหาสองส่วน
ค่ะ
การผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติ ยังจะต้องทำอะไรต่อบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดทีละเรื่องนะครับ
ค่ะ
ประเด็นปัญหาที่คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลรายงานเนี่ยในส่วนของการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติ ยังมีตัวชี้วัดที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายอยู่ 7 ตัว
ค่ะ อืมค่ะ
ผมไม่พูดทั้งหมดนะจะพูดตัวสำคัญสำคัญ ตัวที่1ก็คือการทำรูปแบบการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพ รูปแบบก็คือวิธีการ
ค่ะ
คณะวิศวะจะมีวิธีการผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติมืออาชีพยังไง เขาก็ต้องไปศึกษาวิเคราะห์ เปรียบเทียบรูปแบบนั้นรูปแบบนี้อะไรที่ดีที่สุดกับสาขาวิชานี้
ค่ะ
เหมือนกันทางสื่อสารมวลชนก็ต้องดูว่ารูปแบบของเขาเป็นยังไง ขณะนี้เนี่ยได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ 3-4 รูปแบบ
อืมค่ะ
ที่เสนอมา แต่ยังเหลืออีกหลายรูปแบบที่ยังไม่ได้นำเสนอ ก็ต้องทำต่อ ผมน่าอยากเห็นในส่วนนี้มากที่สุด เพราะนี่คือหัวใจเป็นประเด็นสุดท้าย และประเด็นสำคัญของยุทธศาสตร์นี้ ในเรื่องการผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติ ประการที่2คือการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ
ค่ะ
เราตกลงกันว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติเนี่ยหลักสูตรจะต้องให้ความสำคัญกับวิธีปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี
ค่ะ
ถ้าเป็นหลักสูตรในสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการปฏิบัติถึง 70% ทฤษฎีอยู่ที่ 30% เวลาในการจัดการเรียนการสอน
ค่ะ
จะให้ความสำคัญกับ hands on
ค่ะการปฏิบัติ
การลงมือลงไม้ปฏิบัติจริง
ค่ะ
ถ้าเป็นหลักสูตรทางสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์เนี่ยเราให้ปฏิบัติ 60% ทฤษฎี
ค่ะ
40% เพราะฉะนั้นยังเป็นห่วงเรื่องทฤษฎีอยู่
อืมค่ะ
นะนี่เป็นข้อเสนอของท่านอธิการบดีก็ยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงหลักสูตรที่ยังไม่สำเร็จก็คือการพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการเพื่อรับงานจริง ศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่ให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยเข้ามาสัมผัส
อืม
กับชีวิตจริงในการประกอบอาชีพ
ค่ะ
ในการทำงาน งานต่างๆในแต่ละคณะแต่ละสาขาวิชาก็จะมีงานที่อยู่ข้างนอกรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยส่งเข้ามาให้นักศึกษาทำแทนที่เราจะส่งนักศึกษาออกไปทำงานข้างนอก
อืมค่ะ ออกไปข้างนอก
เราให้อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้เคียงกับ
หางานมาให้ทำ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษา
อืม
เราก็เอางานข้างนอกเข้ามา
ค่ะ
แทนที่จะส่งนักศึกษาออกไป แต่เป็นงานจริง เป็นงานจริง เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
อาจจะมาทำทั้งเรื่องของการศึกษาวิเคราะห์ อาจจะทำในเรื่องของการออกแบบ แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ คงจะมาทำงานจริง อีกอันหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาก็คือนักศึกษาเนี่ยเราอยากจะเห็นผ่านการทดสอบภาษาอังกฤษ
อืมค่ะ
ในระดับที่ น่าพอใจ คือถ้าใช้ วิธีการสอบของ TOEIC เนี่ย เราหวังที่จะได้คะแนนประมาณสัก 500 คะแนน
อืม
ซึ่งก็จะเทียบกับ TOEFL
ค่ะ
ในระดับคล้ายๆกัน เราอยากจะเห็นการทดสอบนักศึกษาผ่านมาตรฐาน IT
อืม
หรือ ICT อันนี้ยังไม่ไปสู่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายส่วนส่วนนี้เป็นส่วนที่สภามหาลัยมีความเป็นห่วง แล้วก็พยายามจะ ขอให้อธิการบดีช่วยเร่งรัดดำเนินการ ในเรื่องนี้ต่อไป
ค่ะ
เรื่องวิจัยและนวัตกรรมเดี๋ยวไม่ได้คะแนนสูง
ค่ะ
เราก็พอใจ แต่ตัวชี้วัดบางตัวยังไม่ไปสู่เป้าหมาย เช่นจำนวนสิทธิบัตร หรืออนุสิทธิบัตร หรือลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมายการค้า
ค่ะ อืม
ซึ่งเราตั้งเป้าไว้จำนวนหนึ่ง ขณะนี้ เริ่มทยอยเข้ามา แต่ยังไม่ fulfill ตามที่เราต้องการ แต่ก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแนน 4.6 4.7 เรื่องความเป็นนานาชาติเนี่ย สิ่งที่มหาลัยยังทำไม่ได้ก็คือ เราอยากจะเห็นการเพิ่มขึ้นของจำนวนอาจารย์ ที่เป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติที่มีคุณสมบัติจะเป็นอาจารย์
ค่ะ
ตามปรัชญาของเรา ช่วยพัฒนานักศึกษาทั้ง soft skill และ hard skill มุ่งไปสู่บัณฑิตนักปฏิบัติ เราจะมีจำนวนอาจารย์ต่างชาติที่เข้ามาทำงานกับเราน้อย ก็เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย ทางด้านการบริหารจัดการสมัยใหม่หรือ Modern Management เนี่ย ยังขาดอีก 3 ตัวชี้วัด ที่ยังไม่บรรลุ
อืม
อย่างเช่นเราอยากจะเห็น อาจารย์ที่มีคุณสมบัติ ครบถ้วน ที่จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์
อืมค่ะ
ต้องเข้าสู่ตำแหน่งภายใน1 ปี หรือคนที่มีคุณสมบัติจะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ ก็ควรจะก้าวเข้าสู่รองศาสตราจารย์ภายใน1 ปี
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ที่มีคุณสมบัติพร้อมที่จะ ขอตำแหน่งศาสตราจารย์เรามีหลายคน เข้าใจประมาณ20 กว่าคน 26 คน
ค่ะ
ก็ควรจะขอตำแหน่งศาสตราจารย์ จำนวนอาจารย์ ที่จะเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการตามเป้าหมายของเราเนี่ย ยังไม่ได้ตามเป้า ยังมีปัญหาเรื่องแหล่งฝึกปฏิบัติเพื่อรองรับการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพแหล่งฝึกแต่อยู่ใน Modern Management กับระดับความสำเร็จในการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดวัฒนธรรมองค์กร
อืม
วันนี้เป็น3ประเด็นที่เรา พูดคุยกันและอยากจะเห็นมหาวิทยาลัย ก้าวหน้าไปในทิศทางนี้
ค่ะ
โดยสรุปก็คือ สภามหาวิทยาลัยมีความพึงพอใจ กับความเคลื่อนไหว ที่เกิดขึ้น สภาก็มีมติต่อว่าหลังจาก1ปีไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ ท่านอธิการบดีวางแผนดำเนินการนั้นเป็นเรื่องกระบวนการ
ค่ะ
ก็ขอให้ทำต่อ แต่พอเข้าช่วงปีที่2เนี่ย จะให้เริ่มเอาตัวชี้วัดที่เป็น ผลผลิตหรือผลลัพธ์มาดู
อืม
สิ่งที่สภามหาลัยอยากเห็นก็คือ การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรม ของบัณฑิต
ค่ะ
รุ่นต่อๆไป ถ้าเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติ เราเชื่อว่าอัตราการมีงานทำจะสูงขึ้น เมื่อเขาไปทำงานแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะก้าวหน้าในสายอาชีพของเขาสูงขึ้น
ค่ะ
มีผลงานมีนวัตกรรมเข้าสู่โลกของการทำงานจริงมากขึ้น
ค่ะ
นี่คือความสำเร็จของมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะเห็น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงการประเมินผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตามแผนยุทธศาสตร์แล้วนะคะซึ่งได้รับผลเป็นที่น่าพอใจค่ะ แล้วก็จะมีบางส่วนนะคะหรือว่าการดำเนินงานบางอย่างที่เราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นในปีต่อไปค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านนายกสภามหาวิทยาลัยค่ะท่านดร.สุเมธแย้มนุ่นค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะเวลาของ Special Talk ได้หมดลงแล้วนะคะดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะและดร.สุเมธแย้มนุ่นค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ